กรมอุตุประกาศว่า
ใช่ ประกาศว่าคืนนี้ฝนจะตกหนักให้ช่างพงกับลุงนี้ย้าย
พี่น้องเอ้ย
เอาเคลียร์มันออก
ไปเคลียร์ทางโน้นก่อน
สรุปย้ายเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ได้ย้ายแน่นอน
เห็นไหมย้ายไปนอนแค่คืนเดียวเชื่อข่อยหรือยัง
ได้นอนนี่2 คืนนะพี่น้องเอาพัดลมออกก่อนนะมันหนักนะเดี๋ยวมันขาด
จะแบบว่า นอนสบาย
เชื่อผมหรือยัง
พอมาต่อยเอาพัดลมออกก่อน
จะตก
เดี๋ยวมันอัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เต็นท์ขาดมันหนัก
โอ้มันหนาเด้อนี่นะแม่ไม่เป็นไรหรอก
แล้วยังไงเนี่ยย้ายไหม
ของ
ย้ายสรุปนะ
ปีนอีกแล้วปีนอีกแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ย้ไปไม่ไป
พี่น้อง โอ ลมพัดบ้านหนูต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
ไปไม่ไป ไป ไปไหมไปไม่ไป โอ้โหดูนะ FC ดูลมโอ้
ดูลม
นี่มันลม หน้าหนาวเหรอเนี่ย
ขอให้มันหนาว
เฮ้ยมันหน้าร้อนแล้วนี่หว่า
มันหมดหน้าหนาวแล้วนะ
น่าจะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปว่าเสื้อกันหนาวฉีกทิ้งได้เลย
ไม่ได้ต้องใส่ตู้ไว้ใส่ปีหน้า
นี่ใน FC ผมเนี่ยพยายามบอกอยู่นะ
เสียดาย
พยายามหลายครั้งแล้ว
ว่าอย่าออกมาเลย ว่าอย่าออกมาเลย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวพายุฝนมันจะมา
แต่ว่า
คือตอนนี้มันมืดครึ้มมาแล้วเลยสีนุ่นฟ้าแลบแป๊บๆแล้วนุ่นนะพูดเฉยๆยังไม่แล้วพูดเฉยๆเผื่อไว้
โกหก พี่น้อง
ก็สรุปนะ FC ก็ต้องย้ายเข้าไปนอนที่
ที่มี
ผมเนี่ยพยายามดึงเต็นท์ไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วผมดึงอย่าไปยังเชื่อผมอย่าไปอย่าไป
แต่ก็ไม่ฟังเลย
ไม่ฟัง อยากนอน ข้างนอกเย็น
นอนข้างนอกเย็น2 คืนเอง
ของลุงนี่อะไรย้ายด้วยไหม
ตรงนี้ก็กลัวเช่นกันนะคะพี่น้อง
ย้ายใช่ไหม ย้ายเหมือนกันนะสรุปย้ายแต่เต็นท์นี่ มื้ออื่นก็ย้ายออกอีก
มืออื่นก็ย้ายออกมาอีกนะ กลัวมันมากลางดึกนะพี่น้องนะกลัวพายุฝนมากลางดึกเนาะยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนละกันนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ นะคะที่เป็นห่วงเนาะขอบคุณแอดไนน์ขอบคุณแดจังกึมนะคะที่คอยเตือนแล้วก็คอยบอกตลอดเวลาเนาะแต่นะคะเราก็ยังดันทุรังนะคะยังดื้อนะที่จะออกมานอนนะแต่พอฝนจะตกเราก็เตรียมตัวที่จะย้ายเข้าไปอยู่ที่เดิมนะคะ ทางนู้นก็ กำลังเตรียมสถานที่นะเก็บนู่นนี่นั่นออกนะ เสื่อสีแดงเอาไว้ปูกินข้าว ได้ทำอะไร โอ้ ปิ้งปลาส้มด้วย โอ้นี่นะพี่น้องนะเราก็รีบกลับมาจากบ้านยายพรนะมัวแต่ไปทำบ้านยายพรนะทำบ้านคนอื่นนะพี่น้องบ้านตัวเองนี่ปีนหลังขังเลยนะ เขาเรียกปีนไหม
เดี๋ยวเราจะไปยกเต็นท์นะช่วยช่างพงเนฟสิ
อึบ ในโน้นก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่าง มีพัดลมนะคะ มีปลั๊กไฟ มีที่นอน มีผ้าห่มหนึ่งผืน หนึ่งผืนนะคะ แล้วก็มีหมอนนะ อุ้ย เตะก้อนหิน ลุงนี่เตะก้อนหิน
ย้ายครับ ย้ายครับ ย้ายแล้ว
ย้ายอีกแล้ว เตะหมากจกเด้อลุงนี่ มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> แม่จนหัวเราะแหม อู้ย พี่น้องเอ้ย
คนจรหมอนหมิ่นเนาะ
ฮะ อะไร พูดใหม่สิพี่
คนนอนหมอนหมิ่น
คนจรหมอนหมิ่น บ้าหอบฟาง
แล้วช่างพงแม่มาต่อยก็กลับมาอยู่กับเจ้ารอดเหมือนเดิม
แม่เอาเจ้ารอดไปนอนกับแม่ด้วยนะ
มันไม่ไป
เจ้ารอดน่ะมันนอนที่หัวนอนหนูเลย
และแล้วนะครับ ก็มานอนกับ
เจ้ารอด
น้องรอด
แล้วก็อะไรนะอีกตัวหนึ่งอะ
เราจะพูดก็ว่ากลับมานอนกับหมาเหมือนเดิมไม่ได้นะ
นอนกับเจ้ารอด
น้องรอด น้องรอด
นี่นะคะ เจ้ารอดของเรานี่
ตัวนี้นะ FC มันรักช่างพงมากเลย ไม่ว่าจะไปอยู่ไหน
นี่เหรอ
ใช่
ยกเว้นอยู่โน่นเนาะ
มันไม่ไป
เออ
แต่อยู่นี่มันนอนหัวนอนเลย
ใช่
นี่มันจะมาเฝ้าเลย
ใช่
ใช่ นี่มันจะมานอนตรงนี้
นี่มันจะนอน
พับไว้เลยพ่อ พับไว้เลย
นี่มันจะมานอนตรงนี้นี่ นี่
นั่นแหละพับไว้
นั่นแหละยิ่งนุ่ม โอ้
ไอ้ยะ เอาไปให้ดีๆ แล้วช่างพงจะได้มีคนนอนเป็นเพื่อนเนาะ
มันนุ่มเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
นี่
โอ้ ไม่ให้หมานอน
ตอกสมอไหมตรงนี้
ฮะ
ตอกสมอไหม
ดีนะ
ถ้าจะให้ดีนะ เรามัดกับเสาเลย
เอานึกว่าจะให้ตอกสมอ
มัดเสา
แกยกย้าย
ไม่เป็นไรหรอก เราเข้าไปนอนมันก็ไม่ไอ้นี่แล้วล่ะ
ทางนี้ฝนไม่สาดบอก ไม่เป็นไรบอก
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะ เผื่อฝนสาดมาทีนี้
ย้ายแล้ว ย้าย
ฮะ
ให้มันตกก่อน
ให้มันตกก่อน
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไปช่วยของลุงนี่อีกเนาะ
ไป
อ้าว ยังอีกเหรอ
ยังของลุงนี่
สถานที่หรือยัง
ลุงนี่นอนตรงไหนนั่นนาย ยังไม่ปูเลย
ตรงเก่า
เดี๋ยวยกออกจากบอนนั้นแล้วค่อย
ให้แกปูก่อน เอาน่ะมาปูก่อน
พายุมายกไม่ทันเด้อ
อ้วน เอาหญ้าเทียมเราน่ะมาปูให้ลุงก่อนนะ อู้ ท้องฟ้าสวยงามมากพี่น้อง มาพร้อมกับลมนะคะ
ครับ น้องเดก็ทำงาน มุบมับ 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 อยู่ข้างหลังนู่นครับ ชมวิวดูพระอาทิตย์ตก
เอายังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
มีความสุขมากนะฮะ นี่ฮะ
ชมวิวทิวทัศน์ไปพร้อม
โอ้โห แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยเนาะ
สวัสดีค่ะ
ดี ดีจังเลยเด้ มีแอบมามองนะทุกท่านนะ โอ้โห